อ่ะพี่น้องมาพบพ้อกัน อากาศร้อนมากเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เด้อ ป๋าสอ งวดที่แล้วป๋าสอหลุดไปเด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วป๋าสอหลุดไป อ่ะหลุดเท่ากับว่าหลุดเดินเท่ากับว่าเดินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อากาศร้อนมากเลยเด้อค่ะพี่น้อง ป๋าสอ สิบบน ของเพิ่นสายบนเด้อพี่น้องเด้อของป๋าสอนี่สายบน อ่ะ เพิ่นให้มางวดละสองโตสองโตพี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุดซ้ำเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งออกห้าเก้า แปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะรอบนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลวงปู่ทวด พระศรีวลี มีหลายคนที่สั่งจองมา ผู้ได้รับของแล้วก็โทรมาบอกในเด้อผู้บ่ทันได้รับก็ โทรมาบอกแน่เพราะว่าอ่า บางครั้งก็ส่งไปต่างประเทศพู้นเนาะค่ะ การยังบ่ฮอดก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอเนาะค่ะรอ ถ้าของบ่ฮอดก็เพิ่นก็สิตีกลับมาหาแม่ครัวดอกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่ครัว อ่ะก็เฮ็ดไว้อ่าระบุที่อยู่แม่ครัวไว้พร้อมเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> พระศรีวลี วาสนาดีไผได้ครอบครองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดินทางไปไสไกลไก่ปลอดภัย บ่มีภัยอันใดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับสายาพระศรีวลีนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินทางไปหาเงินหาทองกับบ่ของบ่ขัดลื่นไหลดีมากแล้วค่ะ เงินทองก็เลียนไหลดีมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลวงปู่ทวดอันนี้ปลุกเสกมาจากที่วัดหลวงปู่ทวดโดยตรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดซื้อเลขลุยนาลุยหลังซื้อบนออกละอันล่างซื้อล่างออกบน ซื้อแต้มเจ็ดออกแต้มหกซื้อแต้มห้าออกแต้มสี่เอา ถ้าได้ชุดนี้ไปครอบครองถือว่าดีมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถือว่าดีมาก มี เอฟ ซี กะมา บูชานำหลวงปู่ไปแล้วก็รู้สึกว่าว่า ไปถือลอตเตอรี่ถึงสามงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นบูชาไปนำปู่เด้อนี่ค่ะเพิ่นเพิ่นมาบอกสู่ฟังทาง เอฟ ซี ทางพุ่นละเลาะเลาะพังโคนพุ่นละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของป๋าสอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทางของป๋าสอเดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวด งวดที่เก้าให้ศูนย์กับหนึ่งหลุดค่ะพี่น้อง หลุดค่ะ เป็นได้ที่หน่วยสิบ หลุดเด้อค่ะพี่น้องหลุดหลุดหลุด รอบนี้ของป๋าสอ มาแล้วจะเดินต่อหรือไม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของป๋าสอเพราะว่าเพิ่นสิเดินต่อบอหรือบ่เดินเพราะว่าเพิ่นก็ให้ต่อมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องนะ คันรุดเฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันคันเดินเฮาก็ให้กำลังใจกันดี ถ้ารุดก็เทียบเพิ่นสิกั้นกองตัวเลขแนวทางออกมาได้แต่ละตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้เฮ็ดเซียนเป็นผู้เฮ็ดเลขเป็นก็ถือว่าง่าย อืม โอ้ย อาการบ่ค่อยดีค่ะพี่น้อง อ่ะหลุดเฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยอากาศร้อนพี่น้อง งวดนี้หลุดงวดหน้าเพิ่นเข้าเฮากับบ่รู้นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ป๋าสอนี่บ่เคยหลุด เนาะค่ะพี่น้องเพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรกที่ส่งมาให้แม่ครัวลงเด้อค่ะเด้อ งวดมาหวดงวดที่เก้าหลุดอ่ะ งวดที่สิบสิเป็นจังไดมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับป๋าสอ วันที่สองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดป๋าสอสิบบนเด้อค่ะ เป็นเทิงสิบเป็นเทิงหน่วยได้ สายบนเด้อพี่น้องเด้อ สายบนสำหรับป๋า.ส. สายบนสำหรับป๋า.ส. เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง อาจารย์เพิ่นส่งเลขแนวทางมาให้แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์เด้อขอบคุณทุกเซียนทุกสำนัก ที่ส่งแนวทางมาให้แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะส่งแนวทางมาให้แม่ครัวออกไปฝากตอนพี่น้องมืออื่นแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยแตกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิอาจอากาศร้อนปานใดเฮาก็ต้องใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ อ่ะ สำหรับป๋า.ส. วิ่งสี่กับห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อสายบนเด้อ สี่กับห้าป๋า.ส. หลักสิบบนเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาไปชนกับหลักสิบหลักหน่วยของผู้ใดกันหรือว่า อันมักก็เอาไปใส่ที่หลักสิบหลักหน่วยที่เฮาจัดไว้เนาะค่ะพี่น้องที่ช่องแม่ครัวเนาะค่ะเนาะ ช่องแม่ครัวพารวยจัดหลักสิบหลักหน่วยบนเป็นบนล่างเป็นล่างไว้แล้วเรียบร้อยถ้ามักอ่าสี่กับห้าของป๋า.ส. นี่ก็ จัดไปเลยค่ะพี่น้องเด้อ จัดไปใส่สิบหน่วยของแม่ครัวหรือว่าของเซียนต่างๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งสำหรับป๋า.ส. อ่ะผู้ที่สั่งจองเด้อค่ะเด้อเหรียญหลวงปู่ทวดโทรมาที่ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ